ดีดีเงินด่วนนะครับ เป็นสินเชื่อสำหรับเกษตรกรหรือว่าชาวนานะครับเป็นเชื่อเป็นสินเชื่อพี่โก หรือว่านาโนไฟแนนซ์จดทะเบียน ถูกต้องตามกฎหมายตามกระทรวงการคลัง มีที่อยู่มีหน้าร้านชัดเจนสามารถตรวจสอบได้นะครับ ซึ่งสินเชื่อนี้ไม่มีบริการสมัครผ่านทาง แอปพลิเคชัน ลิงก์ไลน์เพจ เฟซบุ๊ก ใดๆทั้งสิ้นต้องไปยื่นกู้ที่สำนักงานห้างหุ้นส่วนหรือว่าสาขาของเขาเท่านั้นนะครับ เป็นสินเชื่อในระบบเอกสารไม่ยุ่งยากถ้าเข้าเงื่อนไข อนุมัติ ภายในหนึ่งวันนะครับรับเงินสด เต็มจำนวนไม่มีค่าเอกสารไม่ต้องโอนก่อนไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน ซึ่งสินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อของบริษัท ดีดีเงินด่วนนะครับมีหลายสาขาอันนี้เป็นสาขา ของอำเภอ บรรพตพิสัยนะครับ เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับ จำนำ ทะเบียนรถเกษตร นะครับรถไม่ต้องจอดไม่ต้องค้ำไม่ต้องโอน ตัวอย่างเช่นรถไถ รถตุกๆก็นำมายื่นกู้ขอสินเชื่อนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ โฉนดที่ดินก็สามารถนำมายื่นขอสินเชื่อกับบริษัทดีๆนี้ได้ สินเชื่อนี้ไม่มีบริการสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าสินเชื่อเงินกู้นะครับ เอกสารในการยื่นขอสินเชื่อก็มีสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาคู่มือ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเอกสารเกี่ยวกับ รถการเกษตรนะครับก็นำมายื่นกู้ขอสินเชื่อได้เลย สามารถตรวจสอบหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่บริษัทดีดีสาขาบรรพตพิสัย นะครับหรือว่าทักแชทไปทางเพจ Facebook แอดไลน์แล้วก็เบอร์โทรไปเลยนะครับเผื่อเข้าเงื่อนไข เผื่อเดือดร้อนเรื่องเงิน สินเชื่อนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นสินเชื่อสำหรับบุคคลที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อของธนาคาร หรือว่ากู้เงินจาก ธนาคารไม่ผ่านนะครับ ดอกเบี้ยถูก ผ่อนจ่ายรายเดือน ไม่ต้องโอนไม่ต้องค้ำประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่นอย่างเช่นแอปกู้เงิน สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเกี่ยวกับธนาคารสินเชื่อรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ ก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับซึ่งผมทำคลิปไว้ ประมาณสามร้อยกว่าคลิปเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเข้าเงื่อนไขเพื่อเดือดร้อนเรื่องเงิน นะครับยังไงก็อย่าลืม ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม